สวัสดีค่ะ ป้าอ้อยค่ะ ป้าอ้อยไพลินบ้านในฟาร์มมาแล้ว วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมฟาร์มกันค่ะ หลังจากกลับจากทำงานมาบ่ายแก่ๆ เราก็เห็นว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินที่นี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินสองทุ่มหรือสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่มนะคะ เราก็เลยเข้าไปในฟาร์มกันค่ะ ขี่รถ เอ ที วี เข้าไป เยี่ยมน้องไก่ค่ะน้องไก่มี สิบแปด ตัว เป็น rooster ก็คือไก่ตัวผู้หนึ่งตัว แล้วที่เหลือ สิบเจ็ด ตัวเรียก chicken ค่ะ เป็นตัวเมียอีก สิบเจ็ด ตัว น้องไก่อารมณ์ดีมากค่ะ อายุยังไม่ถึงปีเลยนะคะ ตัวใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ อ้อ ตัวผู้หนึ่ง ตัวเมีย สิบเจ็ด แหม ฮาเร็มของเขาเลยค่ะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยดูสิคะ แต่ละตัวอารมณ์ดีใจเย็นและ friendly มากค่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยลูกสาวกับลูกเขยลุงก็จะปล่อยให้เขาออกมาอ้อไก่เหล่านี้เป็นของลูกสาวลุงนะคะ ออกมาเดินเล่นกันแบบนี้แหละค่ะ แล้วมืดๆเขาก็จะกลับเข้าไปอันนั้นแหละค่ะ ที่อยู่ของเขาที่อยู่ติดกันที่เห็นนะคะ เขาจะออกไข่กันทุกวันเลยค่ะ วันละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ฟอง เนี่ยที่ได้มาเนี่ยวันก่อนลูกสาวคุณลุงไม่อยู่ให้ไปช่วยดูหน่อย ก็เลยเก็บมาได้ สามสิบ ฟองเลยค่ะ เยอะมาก ดูสิคะแต่ละตัวน่ารักมาก ตัวผู้ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เพราะมีสาวๆอยู่ถึง สิบเจ็ด ตัว <laughs> น่าอิจฉา ดูไก่เสร็จเราก็แวะไปดูน้องวัวกันค่ะ น้องวัวมาใหม่ มีตัวใหญ่อยู่ สามตัว ตัวเล็ก สามตัว น้องวัวที่มาใหม่ไม่ตื่นกลัวคนค่ะ เห็นเราเข้าไปหาก็จะเดินมายืนใกล้ๆใกล้ๆ เหมือนอยากจะทำความรู้จักกับเรา น้องเล็กๆสามตัวก็น่ารัก น่ารัก แฮมมี่ไม่ได้ไล่กวดค่ะ บอกอย่าไปไล่กวดน้องเขาก็ไม่ไป เขาก็จะยืนมองเฉยๆ หลังจากนั้นหันไปทางป่า ดูสิคะ
Those might be bigger than I think.
อะไร ว้าว เรา เห็นกวาง
Well, they have to be a year old.
ป่าสี่ตัวค่ะ พากันมาวิ่งเล่นกันอยู่ ไม่น่าจะวิ่งเล่น คือเขาเห็นคนเขาก็คงตกใจ เขามาหากินกันอยู่ชายป่าค่ะ พอเห็นป้าอ้อยกับลุงก็เลยพากันวิ่งหนีกลับป่าไปค่ะ แล้วก็นี่ก็คือบ่อน้ำที่อยู่ในฟาร์ม น้องแฮมมี่ค่ะ ชีวิตในฟาร์มค่ะ น่ารักที่สุดเลย